สวัสดีครับ อยู่กับศรีสุขฟาร์มนะครับ วันนี้พามาชมวัวลูกผสมแองกัสอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นลูกของพ่อพันธุ์แองกัสนะครับ รหัส เอ็ม เก้าศูนย์เก้า นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นเพศเมียนะครับ เป็นลูกของ เอ็ม เก้าศูนย์เก้า นะครับ รูปร่างลักษณะก็ใช้ได้เลยนะครับ เกิดจากแม่สาวนะครับ แม่ แม่สาว แม่ของเขาก็เป็นลูกผสมแองกัสบวกกับวากิวนะครับ ก็คือยายของตัวนี้นะครับ ยายของตัวนี้เป็นวากิวนะครับ ตอนนี้เลือดในตัวเขาก็มีแองกัสแล้วก็วากิวนะครับ แต่แองกัสจะสูงกว่านะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปชมกันใกล้ๆนะครับนี่นะครับ นี่คือแม่ของเขานะครับ สายดำนะครับ สายดำ แม่เขาครับ แม่สาวครับ ลูกตัวแรกครับ ท้องต่อไปวางแผนจะผสมกับแบงกัสนะครับ เพื่อเพิ่มโครงสร้างและคงเลือดของแองกัสเอาไว้นะครับ เพื่อเป็นแม่พื้นฐานที่ดีต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ